ครับวันนี้เราก็จะพาพวกท่านนะครับ มาดูพื้นที่ที่มีการแบ่งขายกันนะครับแล้วจัดเป็นล็อกๆขายอยู่นะครับตอนนี้ก็มาจากในเมืองนะครับเส้นที่จะมาทางมอนอก่อนที่สี่แยกหนองอ้อเนี่ยเราจะเลี้ยวเข้าเส้นเลียบคลองชลประทานนะครับ เอ่อเป็นที่ที่สะดวกมากๆสำหรับในการสัญจรนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับห่างจากถนนใหญ่ไม่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าอุโมงค์แล้วนะครับ แล้วนะฮะเนี่ย อันนี้อันนี้คือที่ของเรานะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู อันนี้ก็เป็นแปลงที่มาถึงที่แล้วนะครับตอนที่เรามาจากในเมืองนะครับก็หากันไม่ยากนะครับเราดูจากตามเส้นทางที่มานะฮะนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ เอ่อขายกันอยู่ที่ตารางวาละหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นสี่เองนะครับ นะครับตารางวาละหมื่นหกเดี๋ยวผมเริ่มดูจากตรงนี้ไปนะครับ ถ่ายได้เลยนะครับเสา เอ่อหลักหมุดนะครับก็คือ ที่ที่เห็นท่อ พี วี ซี อยู่เนี่ยนะครับนี่คือหลักหมุดนะครับ ก็เราก็ไล่มา รับรองว่าเจริญแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีมีรถไฟฟ้ามาผ่านที่นี่นะครับ หน้าปากทางถนนเราเนี่ยนะฮะ อันนี้คือแปลงที่สองนะครับดูนะถ่ายไว้มันกว้างขนาดไหน เนี่ยครับ ความสุดของมันนะครับ มีกระสาธารณูปโภคเข้าพร้อมนะครับ อันนี้คือแปลงที่สามนะครับ ท่ออยู่นี่นะครับท่ออยู่นี่ ท่ออยู่นี่นะฮะ นี่ก็กว้างมากนะครับ ดูเหมือนแปลงนี้จะกว้างกว่าแปลงที่สองเลยหรือมันหลอกตา น่าจะหลอกตาเพราะพื้นที่มันเท่ากันหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตารางวารีบเข้ามาจองกันนะครับอย่างนี้ตัวนี้คือตารางละหมื่นห้าอันนี้คือสุดที่นะครับสองข้างนี้นะครับ ตารางวาละหมื่นสี่นะครับ สวยมากๆนะครับถ้าพูดถึงถนนเส้นนี้ไม่มีใครแบ่งขายกันแบบนี้นะครับไม่มีใครจัด เป็นล็อกๆขายแบบนี้นะครับเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับอย่าช้านะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับตอนนี้เราจะไปดูซิว่าห่างจากมอนอที่เท่าไหร่ถ่ายไมค์ไว้เลยนะครับไมค์ตอนนี้ที่หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดนะฮะ นี่เรากำลังจะวิ่งเข้าไปมอนะครับ ก็ ผู้ที่ทำงานอยู่ในมอนะครับหรือว่าอาจารย์นะครับหรือว่าคุณหมอนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ
เราหลุดละ
ครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะนับจากเส้นนี้ไปนะครับ เอ่ออยู่ที่เจ็ดสามสามหนึ่งแล้วนะฮะ เราก็เลี้ยวขวาเมื่อกี้นี้ผมมาเส้นนี้ที่ผม ผมอธิบายไปแล้วมันเลยซอยนี้ไป นะฮะ อันนี้กลับเข้ามาสู่ซอยบ้านเรา เนี่ยครับเข้าซอยบ้านเราละ อันนี้กลับมาที่เราแล้วนะครับก็บอกได้เลยนะฮะว่ามาซื้อกันเถอะครับราคาไม่แพงนะครับโทรมาได้สองเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ หก กับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ครับหาที่แบบนี้หายากแล้วนะครับในพิษณุโลกเรามีเราเจ้าเดียวในเขตตรงนั้นที่มีการแบ่งนะครับรีบมานะครับกับพื้นที่ตรงนี้หนึ่งร้อยตารางวานะครับ